นม สี่ ชนิดที่ไม่ควรรับประทาน อันที่หนึ่งนะครับผมคือนมเปรี้ยวสิ่งที่ไม่ดีที่มีอยู่เยอะเลยในนั้นนะครับก็คือน้ำตาลในนมเปรี้ยวเนาะรสชาติต่างๆเนี่ยมีน้ำตาลผสมอยู่เยอะเกินไปจนหมอคิดว่าไม่ควรดื่มนะครับมีข้อเสียมากกว่าอย่างที่สองก็คือนมรสชาติต่างๆนั่นแหละไม่ว่าจะเป็นนมช็อกโกแลตนมสตรอเบอรี่นมวานิลาหรือนมรสหวานต่างๆมีการใส่น้ำตาลอยู่ในปริมาณที่เยอะหมอมองว่านมที่ใส่น้ำตาลเยอะๆเนี่ยไม่ดีต่อสุขภาพแม้กระทั่งถ้าเราพูดถึงนมจืดธรรมดาเลยเนี่ยนะในนั้นก็มีน้ำตาลนะมีน้ำตาลเนี่ยครึ่งหนึ่งของน้ำอัดลมเลยนะแต่ว่าทำไมเราถึงคิดว่าเอ้ยนมมันจืดไม่มีน้ำตาลเพราะว่าน้ำตาลในนมเนี่ยมันเป็นน้ำตาลรสจืดที่ชื่อว่าน้ำตาลแลคโตสเวลาเราทานแล้วเราเราถึงรู้สึกว่าเอ้ยนมจืดเนี่ยมันไม่หวานแล้วอาจจะคิดว่ามันดีต่อสุขภาพทีนี้แล้วในนมที่มันเป็น lactose free ล่ะในนั้นไม่มีน้ำตาลหรอไม่ใช่นะครับในนม lactose free เนี่ยเขามีการเอาเอนไซม์ไปย่อยน้ำตาลจากแลคโตสนะครับให้เป็นกลูโคสกับกาแลคโตสเพราะฉะนั้นเนี่ยยังไงก็ตามในนม lactose free ก็มีน้ำตาลอยู่ดีเช่นกันชนิดที่สามคือนมข้นจืดไม่แนะนำให้ทานเนาะนมข้นจืดไปใส่ในอะไรบ้างล่ะในพวกกาแฟหรือชาโบราณเนาะบางทีจะใส่ในต้มยำน้ำข้นนมข้นจืดเนี่ยเป็น trans fat หรือเป็นไขมันทรานไขมันทรานเนี่ยเพิ่มความเสี่ยงของหลอดเลือดหัวใจหลอดเลือดสมองกระตุ้นให้ร่างกายเราเองสร้างคอเลสเตอรอลเพิ่มขึ้นถึงห้าเท่าเพราะฉะนั้นก็ต้องหลีกเลี่ยงการทานอาหารเหล่านี้เนาะต่อมาข้อที่สี่ก็คือนมข้นหวานนมข้นหวานเช่นเดียวกับนมข้นจืดเลยก็คือเป็นไขมันทรานเช่นกันเพราะฉะนั้นก็ต้องหลีกเลี่ยงสิ่งเหล่านี้ทีนี้ทานนมไปทานอะไรดีล่ะส่วนตัวหมอแนะนำให้ทานพวกนมจากพืชต่างๆนมอัลมอนด์นมพิทาชิโอนมโอ๊ตถ้าชอบทานนมเนาะก็ไปทานนมเหล่านี้มากกว่าและนี่ก็คือนมสี่ชนิดเนาะที่ไม่ควรรับประทานครับผม